สวัสดี FC ทุกคนค่ะ พบกันกับคลิปที่ 6 แล้วนะคะ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 ค่ะ คลิปเล่าฝันของแอด เพื่อนๆดูย้อนหลังกันได้นะคะ งวดนี้ออกมาแล้ว 5 คลิปค่ะ เผื่อใครยังไม่มีเลขเด็ดเลขถูกใจก็ลองย้อนดูกันได้ ถ้าหากฝันไหนตรงใจจะได้จัดเต็มค่ะ ฝันที่ 1 ของคลิปนี้นั้นเป็นฝันของผู้หญิง ฝันว่าคนรู้จักชวนไปเยี่ยมพ่อ ซึ่งผู้ฝันก็รู้จักทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะคะ เรื่องจริงพ่อของคนชวนนั้นท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าในฝัน เขาบอกว่าจะไปเยี่ยมพ่อ พ่อย้ายไปอยู่บ้านใหม่ ผู้ฝันก็ขึ้นรถไปกับเขาค่ะ ในรถขนข้าวสารไปเต็มรถเลยเพื่อเอาไปเยี่ยมพ่อ พอไปถึงยังไม่เห็นบ้านพ่อนะคะ เห็นแต่ทุ่งนา ข้าวกำลังพร้อมเกี่ยวเหลืองอลามค่ะ เสียงพ่อที่เสียไปแล้วก็พูดขึ้นมาว่าให้มาเก็บเกี่ยวเอาไปกินได้เลย ผู้ฝันก็ถามไปว่า แล้วตาอยู่ตรงไหนล่ะ แกก็ตอบกลับมาว่าก็อยู่ในทุ่งนานี่แหละ อายุคนตายที่ฝันถึงคือ 59 ปีนะคะ เลขรถที่นั่งไปทะเบียน 7289 ค่ะ ฝันที่ 2 ผู้หญิงฝันค่ะ ฝันเห็นปลาเต็มท้ายรถสปอร์ต เห็นทะเบียนรถด้วยก็คือ 7555 ในฝันไปจับปลาเอามาใส่ถุง แล้วก็พูดว่า มีปลาบนรถก็ต้องเอา 8 ใส่ ก็เลยตีเป็น 875 และยังฝันต่ออีกว่าโกยกุ้งใส่ถังแล้วนำไปแขวนเอาไว้ข้างนาฬิกาค่ะ ฝันที่ 3 ผู้ชายฝัน คือในเรื่องจริงนะคะ ผู้ฝันได้ไปนอนที่บ้านพี่สาว เพราะว่าจะมีงานทำบุญบ้าน ในคืนที่นอนบ้านพี่สาวนั้นก็ฝันว่าเข้าไปในถ้ำ แล้วในถ้ำก็มีแอ่งน้ำอยู่ แล้วก็มีผู้ชาย2คนค่ะ เดินขึ้นมาจากน้ำ รูปร่างหน้าตาดีหล่อเหลา ใส่โจงกระเบน เสื้อไม่ใส่ แต่ว่ามีสร้อยสังวาลคาดอกค่ะ ผู้ฝันบอกว่าเป็นพญานาคที่เคยมาเข้าฝันเมื่องวดก่อนๆ มาครั้งนี้ก็มาชวนลงไปในน้ำอีก แต่ว่าผู้ฝันไม่ไปค่ะ พญานาคจำแลงก็เลยดึงมือผู้ฝันไปหา แล้วเขียนเลขให้ เลขที่เขียนให้ก็คือ 925 กับ 91 แล้วกำชับว่าให้ไปซื้อหลังวันพระ 3 วันนะ พอชายคนนั้นก้าวลงน้ำไปก็กลายร่างเป็นพญานาค มีกายสีเขียว งอนและด้านหลังเป็นสีเหลือง สวยงามมาก แล้วก็ว่ายน้ำจากไปค่ะ ผู้ฝันมองไปที่ตัวเลขที่เขียนให้ ตัวเลขกลายเป็นสีเขียวด้วยนะคะ ฝันที่ 4 ผู้หญิงฝัน ฝันว่าประกวดแข่งขันอะไรสักอย่าง มีคนเข้าแข่งขันจำนวน 8,214 คน มีคนบอกผู้ฝันว่าผู้ฝันชนะอันดับหนึ่งนะ ลำดับที่ 824 ค่ะ ฝันที่ 5 ค่ะ ผู้หญิงฝัน ฝันว่าสามีที่เสียชีวิตไปแล้วมาบอกเลข บอกงวดนี้ยังไง 8998 ก็ต้องมา ถ้า 3 ตัวก็ลองเล่น 898 ดู คุณผู้ชมอย่าลืมกันเลขนะคะ 9 เป็น 6 6 เป็น 9 ด้วย ก็คือ 68 ค่ะ กันเอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่ 6 ผู้หญิงฝันค่ะ เธอเป็นคนฝันแม่นนะคะ เพราะว่าเลขฝันเข้าบ่อยมาก งวดนี้ก็ฝันอีกแล้ว ฝันว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาหา มาฝากซื้อเลขค่ะ ชายคนนี้ผู้ฝันไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ ก็ถามไปว่าแล้วจะซื้อตัวไหนล่ะ เขาก็บอกว่า 24 27 29 พอบอกเสร็จก็ส่งเงินให้นะคะ เป็นแบงค์501 ใบ แบงค์20 อีก 2 ใบ แล้วบอกว่าซื้อให้ได้นะ แล้วก็เดินจากไปเลย ผู้ฝันรับเงินมาแล้วก็คิดในใจว่า แล้วถ้าถูกจะมาเอาเงินยังไง จะหากันเจอเหรอ ฝันนี้ตีเลขเพิ่มนะคะ จากจำนวนเงินที่เขาให้มาก็คือ 540 อย่าลืมตัดเล่น 50 ด้วยนะคะ ฝันที่ 7 ค่ะ ผู้หญิงฝัน ฝันว่ามีงูหลายตัวกำลังเลื้อยเข้าบ้าน ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เต็มไปหมด เลื้อยเข้าไปอยู่เต็มบ้าน แต่งูไม่กัดใครนะคะ แค่เลื้อยเข้าไปในบ้านเท่านั้น เพื่อนผู้ฝันมาหาค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา ตกใจเห็นงู มอเตอร์ไซค์เข้าไปชนบ้านอีกนะคะ ทะเบียนรถเพื่อนที่ขี่มาคือ 365 บ้านเลขที่ผู้ฝันที่งูเข้าไปอยู่เต็มบ้านก็คือ 59 หมู่ 10 ค่ะ ฝันที่ 8 เป็นเรื่องเล่าของพระค่ะ ไม่ใช่ฝันนะคะ หลวงปู่ท่านนั่งสมาธิในป่าช้า แล้วท่านได้ยินเสียงกระซิบบอกเลขค่ะ เสียงกระซิบนั้นบอกว่าเลข 954 จะออกตัวกลับ ไม่ออกตรง คุณผู้ชมก็อย่าลืมกลับนะคะ มันคิดได้2แบบก็คือกลับ 9 เป็น 6 หรือจะลองกลับเล่น 459 495 ก็ได้ จะให้ดีก็อย่าลืมตัด2ตัวด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด ได้น้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้ค่ะ ฝันที่ 9 นะคะ ผู้หญิงฝัน ฝันว่าขับรถตามรถขนคอนเทนเนอร์ แล้วจะแซงซ้ายค่ะ พอขับแซงขึ้นไปปรากฏว่าถนนกำลังก่อสร้างอยู่ทำให้รถพลิกคว่ำตกลงไปค่ะ ในฝันไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะ ปลอดภัย ทะเบียนรถคันที่ขับคือ 0 มาถึงฝันที่ 10 แล้วนะคะ เป็นผู้ชายฝัน ฝันว่าเขาไปหาของป่าในป่า แล้วไปนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง แล้วก็เผลอหลับไปค่ะ ในฝันมีเสียงคนแก่พูดว่า รู้ไหมว่านอนทับอะไรอยู่ ลุกขึ้นมาดูก่อนกำลังนอนทับอะไรอยู่ ผู้ฝันก็รีบลุกขึ้นมาดูค่ะ เห็นตัวเลขเขียนเอาไว้บนดินนะคะ เป็นเลข 361 เขียนเอาไว้ตัวใหญ่แล้วก็ชัดเจนมาก ทั้งหมดนี้คืออยู่ในฝันนะคะ และเช่นเคยค่ะ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี เลือกเลขที่จะออกในงวดนี้ให้ถูกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ